รถมันนะรถทุกมันนะครับพ่วงนะขึ้นไม่ไหวนะ โอ้ขวางถนนเลยมาวิ่งเส้นนี้ต้องระวังครับ ลึกมากครับ ไปนี้รถเซเลยนะ
โอ้แวะมากินข้าวเวียดจักหน่อยแน่นะ ข้างหลังนี่ มี สี่ข้างหน้ามีสองครับ จะเป็นรถแบบนี้นะครับทุกแบบหนักๆอย่างนี้เลยครับโอ้ดอกไม้งามๆปลาทองครับปลาทองปลาทอง Thailand Touring Rider สวัสดีนะครับ สำหรับไปทำร้ายตอนนี้ เราจะพาไป กินร้ายด้วยนะครับ สำหรับ ชื่อตอนตอนนี้ก็คือ สุดลาวที่แดนสวรรค์ ทะลุเวียดนามซะงั้นอ้าวยังไงครับยังไง ตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางจากเมืองวีระบุรีครับแขวงสะหวันนะเขตครับ ให้คุณผู้ชม ได้ชมบ้านเมืองของเมืองวีระบุรีกันสักหน่อยนะครับ อาจจะดูแปลกตาครับ ว่าทำไมวิดีโอเป็นแบบนี้ก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ครับ ว่าหลังจากตอนที่เราเข้าถ้ำเซบังไฟครับ ไฟล์ทั้งหมดที่ใช้กล้องตัวนี้ถ่าย ได้เป็นไฟล์แบบนี้ทั้งหมดครับก็คือ มันถ่ายเป็น time lapse ครับ ก็ไม่รู้ทำไมนะเพราะผมก็ไม่ได้เซตกล้องอะไร กลายเป็นว่า ไฟล์จากกล้องหลังตัวนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ ก็เอามาให้ดูกันครับว่า มันเป็นอย่างนี้ สงสัยมันใกล้จะพังแล้วครับคุณผู้ชม อ่ะ ก็ วีระบุรีนะครับเป็นเมืองที่อาจจะไม่ค่อยมีใคร มารีวิวสักเท่าใดนักนะครับ ก็ Thailand Touring Rider ก็เลยอยากจะพามาให้ได้ชมครับ เพราะว่าเมืองแห่งนี้มีชื่อเรื่อง ที่นี่เป็นเหมืองทองครับ ตรงที่เรากำลังขับเข้ามาอยู่นี่เป็นบริเวณของ เหมืองทอง แห่งเมืองวีระบุรีครับ เป็นเหมืองทองขนาดใหญ่นะครับ ในประเทศลาวนี่เราเคยพาไปผ่านเหมืองทองก็จะมีที่ไซสมบูรณ์นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเหมืองทองภูเบี้ย ส่วนที่นี่เหมืองทองวีระบุรีนี่เขาเรียกว่า เหมืองทองเซโปนวีระบุรีครับ ก็ให้ได้ชมครับว่าที่นี่มีความใหญ่โตมากเลยครับ
ตรงนี้เป็นส่วนของบ่อคำครับ เหมืองทองคำวีระบุรีครับ เหมืองทองเซโปนครับ ใหญ่โตมาก
ถ้าจะพูดว่าใหญ่โตขนาดไหนคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพครับ แล้วเอาภาพถ่ายดาวเทียมมาให้ได้ชมกันครับ จากจุดที่เราจอดรถที่เป็นบ่อน้ำนั่น พอซูมเอาออกมาครับจะเห็นเหมืองทองอยู่บริเวณทางด้านขวาบนจอทั้งหมดนะครับ ใหญ่กว่าตัวเมืองวีระบุรีทั้งเมืองอีกครับคุณผู้ชม ไม่ใหญ่จะทนไหวหรอครับ
บ่อคำวีระครับ
เมืองวีระบุรีนี่นะครับ ผมเคยได้ยินชื่อมาหลายปีครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ จนเมื่อปีก่อนหน้าได้มาแวะที่เซโปน แล้วก็ได้คุยกับ คนที่มาพักที่เดียวกัน เขาก็ เล่าให้ฟังครับว่า วีระบุรีอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วก็ในการเดินทางครั้งนี้ของเราครับ เมื่อเราออกมาจากบัวลพา จะไปหาถ้ำลึกลับทะลุมิติกันที่ จุดสุมเมืองวังนั่นนะนะ มันก็ต้องผ่านออกมาทางวีระบุรีได้ครับคุณผู้ชม ก็เลยทำให้ Thailand Touring Rider ได้ มาเดินทางในเส้นทางนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็เลยจะตัดเป็นตอนสั้นๆให้คุณผู้ชมได้ชมสภาพเส้นทาง จากวีระบุรี เพื่อจะไปมุ่งหน้าไปที่เซโปนครับ เห็น เหมืองทองใหญ่โตกันแล้วตรงนี้ก็เป็นบริษัทที่ support เหมืองทองนะครับ เป็นบริษัทรถเครื่องจักรอะไรโอ้ใหญ่โตครับ สภาพเส้นทางวีระบุรีตอนออกจากเมืองก็เป็นทางลาดยางปูยางอย่างที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าขับได้ดีพอสมควรเลยครับ โดยระยะทางจาก วีระบุรีถึงจุดหมายแรกของเราในวันนี้ก็คือเมืองเซโปนนะครับ ระยะทางประมาณสัก ห้าสิบ กิโลเมตรครับ ระหว่างทางก็ จะผ่านหมู่บ้านต่างๆนะครับ ถนนเป็นปูยางบ้าง ไม่ปูยางบ้าง เดี๋ยวเป็นทางดำบ้าง เดี๋ยวเป็นทางแดงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
หมดโปรแล้วล่ะ สงสัยจะหมดโปรแล้วครับ มันเคยเป็นถนนลาดยางนะครับเป็นถนนปูยาง แต่ยางได้หมดไปแล้ว ยังพอเห็นร่องรอยได้บ้างนิดหน่อยครับบางจุดครับ แต่ก็แน่นนะ เสียว่ามันมีหินลอยเยอะไปหน่อย อ๋อเจอลาดยางแล้วเว้ย โอ้ ถึงบ้านอะไรเนี่ย บ้านแก้วหลวง แก้งหลวงบ้านแก้งหลวง โอ้มี คอนกรีตนะครับ เหลืออีกยี่สิบแปดกิโลถึงเซโปนครับ น่าจะเป็นช่วงหมู่บ้านนะน่าจะมีคอนกรีตแบบนี้นะครับ ก็ดีครับชาวบ้านจะได้ไม่ต้องนอนดมฝุ่นนะ แรงได้ก่อนก็ไม่ต้องกินฝุ่นครับ รถมันนะรถทุกมันนะครับพ่วงนะขึ้นไม่ไหวนะ โอ้ขวางถนนเลย แล้วถนนช่วงนี้ก็เป็นเนินนะ มาแต่ละที ฝุ่นปุ๊บเลย
ก็ต้องบอกว่ามาวีระบุรีนี่ กินฝุ่นกันอิ่มเลยครับคุณผู้ชม ก็ทางสลับกับปูยางนะครับ แต่รู้สึกว่า มันจะแดงเยอะกว่ายังไงก็ไม่รู้ครับ โดยที่ทางมาจนถึงปากทางนี่มีระยะทางประมาณสัก สี่สิบ กว่ากิโลครับ
ถึงแล้วครับ บ้านนาบ่อ ตรงนี้เป็นจุดบรรจบกับทางหมายเลข เก้า อี นะครับ ต้องบอกว่า เออเหนื่อย หมดแล้วครับทางแดง ต่อไปนี้ก็เป็นทางดำล้วนๆนะ เออ เลี้ยวซ้ายสองกิโลบ้านสแกงนะครับบ้านสแกง ตรงนี้แล้วข้างหน้าเราครับเป็นทางหมายเลข เก้า อี ครับ โอ้
เส้นทางหมายเลข เก้า อี นี่ก็คือเส้นทางที่ จากสวรรณเขตสู่ชายแดนเวียดนามที่บ้านแดนสวรรค์ครับ เราเคยพาคุณผู้ชมมาวิ่งเส้นนี้แล้วนะครับ ในตอน ก่อนหน้านู้นที่เรา แวะมาเที่ยวเซโปนกันนะครับ แล้วก็พาคุณผู้ชมไปชม วัดหอไตที่แสนสวยงาม ก็อยู่บนเส้นทางนี้แหละครับ ออกจากบ้านนาบ่อมา ไม่ไกลครับ ประมาณไม่ถึงสิบกิโลเราก็จะมาถึง ตัวเมืองเซโปนนะครับ เดี๋ยวแวะหาซื้อ ของกินหน่อย
ฮอดแล้วเมืองเซโปน
ถึงเมืองเซโปนแล้วคุ้นๆหน้าคุ้นๆตาพอจะจำได้ไหมครับ
เมืองเซโปนที่คุ้นเคยครับ
ผมมาเซโปนนี่ก็จะมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งนะ ซึ่งเขามีสาขาอยู่ที่วีระบุรีด้วยครับ เป็นร้านเบเกอรี่เนาะ ชื่อร้านบอมเซโปนครับ
ขนมอิตาก้อน
อยู่ตรงตลาด ในวีระบุรีแล้วก็อยู่ที่ตลาดเซโปนข้างหน้านี่ครับ ร้านจะเป็นป้ายใหญ่ๆเลยครับ เขียนเลยครับว่าบอมเซโปน ร้านนี้ มีเมนูเด็ดที่ผมชอบก็คือ ข้าวจี่ปาเต้ครับ มาเป็นขาดไม่ได้ครับ วันนั้นก็แวะซื้อไปอีกติดรถไปอีกสักชิ้นหนึ่งครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อ ข้ามขัวข้ามน้ำเซบังเหียงตรงนี้ครับ โดยจุดต่อไปที่เราจะผ่านไปก็คือ บ้านดงนะครับ บ้านดงที่เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สงครามลำเซิน ที่เราเคยพาไปเที่ยวกันแล้ว แต่มีอย่างหนึ่งครับที่วันนี้อยากจะฝากให้คุณผู้ชมที่ ติดตาม Thailand Touring ได้ทราบนะครับว่า บนเส้นทางหมายเลข เก้า อี นี่ครับ มันจะมีปัญหาครับเรื่องผิวจราจรครับ นี่ครับผมชี้ให้ดู ทางเนี่ยมันถูกวิ่งด้วยรถหนักนะครับ รถหนักจำนวนมากและก็หนักมาก วิ่งกันซ้ำๆนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางขนส่งนำเข้า ส่งออกสินค้าจากลาวไปเวียดนามจากเวียดนามไปลาว ก็จะเห็นว่ามีรถบรรทุกใหญ่ๆยาวๆมากมายครับ ถนนก็เลยกลายเป็นอย่างที่เห็นครับ ต้องใช้ความระมัดระวังมากนะครับ เพราะว่า เขาวิ่งจน ลอยล้อครับ มันทำให้ ถนนทรุดตัวลงไปขึ้นเป็นสันเท่ากับล้อเลยครับ ไอ้อาการอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมขับยากและอันตรายครับ
ชายแดนยิ่งลึกนะครับ ยิ่งลึกมากครับ ต้องระวังนะครับ ใครมาวิ่งเส้นนี้ต้องระวังครับ ลึกมากครับ ปีนนี่รถเซเลยนะ ต้องระวังครับต้องระวัง ลึกมากนะครับลึกมาก
ขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ ต้องเลือกร่องให้ดีๆ แล้วก็อย่าขับเร็วครับ ขนาดมอเตอร์ไซค์นี่อันตรายมากแล้วนะครับ รถปิกอัพรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องเลือกร่องเลือกรอยให้ดีๆครับ เพราะว่าบางจังหวะเข้าโค้งไปนี่ ไอ้ร่องพวกนี้มันทำให้เลี้ยวไม่เข้าครับ อันตรายมากครับ
ถึงแล้วบ้านดง ผ่านล้างเกิน เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ด่านแดนสวรรค์นะครับ ด่าน laobao นี้ก็เริ่มตากแดดกันแล้ว
ยิ่งเข้าใกล้ ชายแดน บ้านแดนสวรรค์ก็ จะมีสิ่งหนึ่งครับที่เป็น สิ่งที่แบบว่า เอ๊ะมันสะดุดตา คือจะผ่านป่ากล้วย ต้องบอกว่าเป็นไร่กล้วยสวนกล้วยครับ ใหญ่ยาวสุดลูกหูลูกตาเป็นระยะทางหลายกิโลครับ ซึ่งก็ ยาวไปจนเกือบถึง ตัวบ้านแดนสวรรค์เลยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รับคำเฉลยครับว่าทำไมเขาปลูกกล้วยเยอะขนาดนี้จากตอนท้ายๆวิดีโอครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ข้ามสะพานมาสักครู่มาครับ เห็นพระองค์ใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า ตรงนี้เราเข้าเขตบ้านแดนสวรรค์แล้วครับ บ้านสุดท้ายปลายแดนของสปป.ลาวแห่งสวรรณเขตที่นี่ครับ เมื่อการไปเยือนสวรรณเขตครั้งนี้นะครับ ผมมีเจ้าถิ่นซึ่งคุณผู้ชมก็เห็นแล้วเป็นน้องชาวลาวที่ร่วมเดินทางมาด้วยครับ น้องก็บอกว่าเดี๋ยวพอไปถึงแดนสวรรค์เนี่ย ผมพาไปกินซีฟู้ดเอาไหม ผมก็งงครับว่า เฮ้ย แถวนี้มันจะมีซีฟู้ดสดๆให้กินด้วยเหรอ น้องบอกว่าเดี๋ยวพาข้ามไปกินฝั่งเวียดนามครับ ในเมื่อ เอกสารก็มี พาสปอร์ตก็มา ไม่ยากครับคราวนี้ เราก็จะข้ามจาก ฝั่งประเทศลาว ไปทะลุประเทศเวียดนามกันซะหน่อยครับ ไปหาของทะเลกินกันสักนิด น้องบอกว่า อาหารที่ฝั่งเวียดนามมันแซ่บกว่าอาหารฝั่งลาวเด้ เดี๋ยวจะพาไปซิมเบิง อ้าว ได้ครับ ผ่านห้วยอโลนตรงนี้ครับ ชื่อห้วยนี่โอ้ ชื่ออโลน โดดเดี่ยวเหลือเกินครับ ก็จะเข้าสู่เขต ด่านชายแดนลาวเวียดนามบ้านแดนสวรรค์ครับ ส่วนฝั่ง เวียดนามก็จะชื่อว่าด่าน laobao นะครับ ผมอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ครับว่า
วันนี้
ที่ด่านแดนสวรรค์ laobao นี่ผมรู้จักเป็นด่านแรกๆที่จะข้ามไปเวียดนามเลยนะครับ
น้องผมบอกว่าพาไปกินข้าวฝั่งเวียดครับ
เพราะเมื่อปีคริสต์ศักราชสองพันหนึ่งนะครับ
โอ้ แวะมากิน ข้าวเวียดจักหน่อยแน่นะ
ผมได้เดินทางผ่านเส้นทางหมายเลขเก้า
กินข้าวเวียด
อี นี่แหละครับ ปีนั้นนะครับ
ก็
ทาง เก้า อี เพิ่งจะเริ่มสร้างเพิ่งจะเริ่มเคลียร์ครับ
เติมเติม เติม
ตลอดสองข้างทางนี่ ก็ยังเป็นทางแดงนะครับ ที่มีธง รูปหัวกะโหลกไขว้ครับ นั่นคือ
เมืองลาวบาวนะครับ
เสาปักว่ามีระเบิด
ที่นี่เมืองลาวบาว
Danger Mine อยู่ตรงไหนนะครับ ต้องบอกว่าตลอดสองข้างทางนี่มีแต่ระเบิดเต็มไปหมดครับ
ไม่ได้มา laobao หลายปีนะครับ
ห้ามขับรถออกนอกเส้นทางกันเลยทีเดียวครับ หลังจากวันนั้นนับมาถึงปีนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ วันนี้บ้านแดนสวรรค์ก็เจริญกว่าแต่เดิมเยอะครับ ส่วนฝั่ง laobao นี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เจริญเป็นอย่างมากครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปกินข้าวฝั่ง laobao กันครับ
แวะมากินข้าว เวียดหน่อยครับ ที่นี่ครับ ร้านนี้เลยครับโอ้แซ่บเลยครับ ข้างๆก็เป็น วินมาร์ทพลัสนะครับเป็นวินมาร์ทพลัสครับเดี๋ยวนี้เจริญครับโอ้โห laobao นี่เจริญมากครับ
เมนูเด็ดร้านนี้ก็มีทั้งซีฟู้ดอาหารทะเลครับ แล้วก็หม้อไฟ ไก่นี่เขาบอกว่าเป็นไก่ตีครับ นี่นะครับ เมนูนี้ครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากคุณผู้ชม กุ้งก็ไม่เลวครับ ต้องบอกว่าไม่เสียเที่ยวที่ข้ามมากิน มื้อนี้ที่ฝั่งนี้ครับ น้องอยากแซลมอนก็จัดไปครับ
ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันที่ที่นี่ครับ ที่นี่คือตลาดสด laobao ครับ ตลาดสด laobao ครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตลาดนัดชายแดน laobao ครับ มีอาคารใหญ่ๆแบบนี้สามอาคารนะครับ ข้างในก็จะมีขายของเพียบเลยครับ ทั้งของไทยของลาวของเวียดนะ แล้วก็ของมาจาก หลากหลากหลายที่นะครับ ผมกล้วยนี่ก็ใช้มอเตอร์ไซค์ ขนมาจากฝั่งลาวนะ เขาขนกันทีนึงนะครับคุณผู้ชม มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเขาขนได้ประมาณแปดเครือ หกเครือเป็นอย่างน้อยอยู่ข้างดูอย่างคันนี้ครับ คันนี้นะครับ ข้างหลังนี่ มี สี่ข้างหน้ามีสองครับ จะเป็นรถแบบนี้นะครับทุกแบบหนักๆอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้จะเป็น ใกล้วันเต็ดนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเต็ดนะ ก็จะมีดอกไม้มาขายตามริมถนนจะมี ต้น ส้มนะครับมีต้นส้มมีต้นดอกไม้ ดอกไม้ อะไรอะคริสแอนเดมัมเบญจมาศนะครับเบญจมาศ อันนี้ขายตอกเนาะ มีตอก ขายไก่เนาะ ขายเครื่องไข่หมูเนาะ พืชผักเนาะ หลายเลยครับ แครอทมันหัวเนาะ โอ้ ข้าวกำ ต้มหอยครับต้มหอย โอ้ของหลายหลาย พร้าวบักพร้าว โอ้หลายเลยครับ ลำไยก็มีแล้วนะ พุทราครับมักท่านมักท่าน ผลไม้มาแต่ จีนก็มีหลายนะ โอ้องุ่นก็งามงามเด้ องุ่นนี่คล้ายๆแต่ว่ามาแต่ดาลัดเนาะ ป่าป่าป่า โอ้ปลาทองเนาะ ขายปลาทอง โอ้ องุ่นงามงามครับองุ่นงามหลายครับ ก็เอาเป็นว่าย่างประมาณนี้เนาะบ่ได้เข้าไปทางในครับ โอ้ดอกไม้งามๆปลาทองครับปลาทองปลาทอง ทางนี้ก็ขายข้าวโอ้มาจากไทยครับ ข้าวมาจากไทย ทางในก็เป็นอาคารนะครับตลาดนัดชายแดน laobao เนาะ ของซื้อของขายหลาย เบิ่งจักหน่อยนึงนะครับ ผ้าห่มผ้าห่มโอ้เยอะแยะ ขนมขนม ของกินหลายหลาย ข้างในก็จะมีอีกหลายร้านเลยครับ เครื่องซื้อเครื่องใช้เครื่องของ เครื่องดื่มขนม ของใช้ของกิน หลากหลายหลายอย่าง ข้างในนี่ก็มีครับ รองทงรองเท้า โอ้หลายเติบเนาะ แชมพูสบู่ ขนม สุรา เออ ของหลายครับ ก็สิประมาณนี้เนาะ ที่นี่ครับ ตลาดนัดชายแดน laobao
ก็ถือว่าพาคุณผู้ชมมาทะลุเวียดนามกันสักเล็กน้อยนะครับ ไหนๆมาถึงชายแดนแล้ว ข้ามกลับมาที่ฝั่งลาวครับ วันนี้เราจะพักกันที่บ้านแดนสวรรค์นี่แหละครับ ถือเป็นวัน refreshment ครับ ไม่ไปไหนต่อแล้วครับ เพราะไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้วคุณผู้ชม วันนี้ผมแอบเล็งๆไว้แล้ว ที่บ้านแดนสวรรค์นี่ ใกล้ชายแดนเวียด มีร้านสระผมเวียดเพียบครับคุณผู้ชม ซึ่งใช้บริการกันเป็นประจำ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมแวะเที่ยวแวะชมอีกสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเข้าที่พักกันครับ
รถชายแดนเนาะ แต่มาจอดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมวัด
ที่วัดบ้านแดนสวรรค์แห่งนี้ครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานองค์พระใหญ่สีทองที่เราอยู่ตรงไหนของบ้านแดนสวรรค์ก็สามารถมองเห็นได้ครับ ที่เราขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วเราเห็นพระองค์ใหญ่ๆก็จากที่นี่แหละครับ อ่ะ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมนิดๆหน่อยๆครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็สามารถมุมมองสูงนะ เป็นเนินเล็กๆนะครับ ก็มองได้ไกลกว่าปกติมองเห็นวิวทิวทัศน์ครับเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันครับ ที่พักของเราก็อยู่ไม่ไกลครับ เพราะว่าก็อยู่หลังองค์พระใหญ่นี่แหละครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปชม แต่สำหรับในตอนนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้ Thailand Touring Rider ด้วยการกดติดตามนะครับ กดติดตามเราเยอะๆหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ ช่วยกดติดตาม เมื่อกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนสักนิดครับ เวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ทราบและชมกันก่อนใครนะครับ เพราะว่าช่องเราเติบโตช้าครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อย คลิปไหนถูกใจก็ช่วยกดไลค์ คลิปไหนดีก็ช่วยกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่ครับที่พักเราก็อยู่ทางด้านซ้ายนี่ครับ เป็นที่พักใหม่ครับ สีขาวสวยมากเลยครับ ใครมาแดนสวรรค์ก็ลองมาใช้บริการที่ที่นี่ได้นะครับ เลี้ยวเข้ามาด้านหลังองค์พระเข้ามาอีกซอยหนึ่งก็เจอแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ